ฮะ ลูกพี่เฮากั๋นเนี่ยก้า ไปไหนบ่ได้หรอก นะ ไปไหนบ่ได้หรอก
น้ำมันดูดลงต่อ <laughs>
ครับ
ตันเลย ลื่นๆๆๆ อะ น้ำมันลงต่อบนว่ะ
ท่อใหญ่อะนะ
เออ ท่อใหญ่อะ
อ๋อ
เสียวยังกับมันดูดต่อตันอะ
โล่งอะ ไปมา
อันนี้มันล้นหรือว่ามันอย่างไรที่มันย่อยลงมาเนี่ย
ล้นกะ มันล้น อ่ะ อันนี้มันล้น
เหมือนตี้ปุ้นนั่นแหละ ถ้าฝนตกแรงๆ มันซึมอะ
อ๋อ
มันล้นใช่ยัง
ส่องดูหรอ
เริ่มไปหลังคา
ฮะ
เริ่มไปหลังคา
ของเขาที่เขาเปิดอยู่แบบนี้จ้ะ เรื่องของเขานะ ต้องดูว่าห้องอื่นน่ะ